ในช่วงปีที่ผ่านมามีอยู่ข่าวหนึ่งที่เป็นกระแสอย่างมากที่ประเทศกัมพูชาที่มีสาวชาวเวียดนามท่านหนึ่งใส่ชุดไทยแล้วจะเข้าไปถ่ายรูปที่นครวัดแต่ถูกทางเจ้าหน้าที่ปฏิเสธไม่ให้เข้าพร้อมกับบอกให้ไปถอดเครื่องแต่งกายที่เป็นของไทยออกซึ่งในช่วงนั้นเจ้าหน้าที่คนนี้ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวกัมพูชาเป็นอย่างมากอีกทั้งกระทรวงวัฒนธรรมหรือกระแสโซเชียลของกัมพูชาเองก็ยังพร้อมใจกันแบนชุดไทยและมีการสั่งห้ามนำเข้าชุดไทยอีกด้วยและความคิดเห็นของชาวกัมพูชาบางคนถึงกับบอกว่าคนไทยและคนเวียดนามนั้นร่วมมือกันเพื่อที่จะทำลายวัฒนธรรมของเขมรเรียกได้ว่าหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนั้นชาวกัมพูชาก็เกิดกระแสรักชาติกันในชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าภายในระยะเวลาไม่ถึงปีคนกัมพูชาได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือโดยในทุกวันนี้มีชาวกัมพูชาจำนวนมากที่หันมาใส่ชุดไทยแถมยังถ่ายรูปลงโซเชียลกันอีกเท่านั้นยังไม่พอยังจะงัดเอากำแพงวัดมาอ้างอีกว่าจริงๆแล้วชุดไทยนั้นก็ลอกเลียนแบบมาจากชุดของเขมร คือในตอนนี้ทางกัมพูชากำลังพยายามเป็นอย่างมากที่ต้องการจะเอาชุดไทยไปเป็นของพวกเขาสังเกตได้จากหลายๆสื่อที่พยายามลงรูปพร้อมกับบอกว่ามันเป็นชุดของเขมร และแน่นอนว่าการที่จะเคลมเอาวัฒนธรรมไทยไปนั้นต้องผ่านปราการด่านแรกคือนักรบโซเชียลไทยให้ได้ซะก่อนซึ่งคนไทยหลายคนต่างก็ไปขุดค้นหาหลักฐานซึ่งก็เจอหลักฐานมากมายเลยนะครับที่บอกว่าเขมรนั้นก็มีชุดประจำชาติของพวกเขาอยู่แล้วซึ่งมันก็ไม่ใช่ชุดไทยแถมชุดที่พวกเขาใส่และโพสต์ลงโซเชียลกันอยู่ในทุกวันนี้นั้นก็ซื้อมาจากประเทศไทยโดยวันนี้เราก็จะไปฟังความคิดเห็นของคนเขมรและคนไทยกันนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นของชาวกัมพูชานะครับโดยเขาได้บอกว่าคนไทยจะรู้สึกอิจฉาทุกครั้งเวลาที่คนเขมรโพสต์ภาพวัฒนธรรมหรือเสื้อผ้าของเขมรแต่ถึงจะรับไม่ได้ก็ไม่สนใจเพราะนี่คือวัฒนธรรมของเขมร คนไทยท่านต่อมาก็ได้มาตอบในคอมเมนต์นี้นะครับ ประเทศของคุณมีอะไรให้น่าอิจฉาอย่ามั่นใจในชาติของตัวเองมากนักเขมรเป็นเมืองขึ้นของสยามมากว่าห้าร้อยปีประเทศไทยนี่ถือได้ว่าเป็นประเทศที่สำคัญที่สุดต่อเขมรเลยช่วยฟื้นฟูวัฒนธรรมหลายอย่างแต่ที่สำคัญที่สุดคือเขมรทำตัวไม่น่ารักและไม่ซื่อสัตย์อกตัญญูความคิดล้าหลังชอบยึดติดกับอดีตชอบคัดลอกของคนอื่นแล้วเอาไปเป็นของตัวเองแถแบบหน้าด้านโดยที่ไม่สนหลักฐานแถมยังมีการปลอมแปลงและบิดเบือนข้อมูลต่างๆอีกต่างหากและนี่ก็คือสิ่งที่เขมรนั้นต่างจากชาวโลกพูดได้คำเดียวเลยว่าเขมรเป็นประเทศที่น่าสมเพชฉันรอวันที่ชาวอาเซียนจะขับเขมรออกจากกลุ่ม ท่านต่อมาบอกว่าปีก่อนห้ามชาวต่างชาติที่แต่งชุดไทยเข้านครวัดแต่มาปีนี้ดันมาเคลมชุดไทยว่าเป็นของตัวเองไม่อับอายบ้างเหรอเขมร ความคิดเห็นต่อมาเขมรไม่รู้จักวัฒนธรรมของตัวเองเลยอ้างแต่กำแพงวัดซึ่งกำแพงวัดจริงๆแล้วก็เป็นของอินเดียทั้งประเทศไม่มีอะไรดีแต่อยากเด่นอยากดังเลยเลือกที่จะเคลมเขาไปทั่ว ชาวเขมรท่านต่อมาได้บอกว่าประเทศไทยอาจไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองจึงมักจะคอยเอาวัฒนธรรมของคนอื่นไปเป็นของตัวเองอยู่เสมอและในตอนนี้ฉันก็เบื่อคนไทยมากเปิด เฟซบุ๊ก มาทีไรมีแต่พวกคนไทยที่เข้ามาว่าพวกเรา ท่านต่อมานะครับขอบคุณที่สนับสนุนวัฒนธรรมไทยโลกจะได้รู้ว่าชุดไทยของเรานั้นสวยงามมากขนาดไหนชุดไทยงดงามและน่าทึ่งมาก ชาวกัมพูชาท่านต่อมาก็ได้มาตอบในคอมเมนต์นี้ว่าคุณคิดอะไรอยู่แย่งของเข้ามาแท้ๆแล้วมาทำเป็นพูดเท่ๆความคิดเห็นต่อมาเขมรเป็นทาสสยามมานานมากนานจนจำวัฒนธรรมของตัวเองไม่ได้ลอกเลียนแบบของไทยไปใช้แทบทุกอย่างทั้งของกินของใช้หรือแม้แต่เครื่องแต่งกาย ชาวเขมรท่านต่อมาได้บอกว่าพวกคนไทยพอสักทีเถอะของเขมรยังไงก็คือของเขมรยังไงพวกเราก็จะไม่ยอมให้มันกลายไปเป็นของคนไทย ท่านต่อมานะครับอย่าไปเถียงกับประเทศที่มีหนังสือเรียนเป็นกำแพงหินเลยชาวโลกเขาไปถึงไหนกันแล้วประเทศทาสที่ฝรั่งเศสหาเจอในป่ายังงมงายกับกำแพงอยู่เลย ความคิดเห็นต่อมาอยากให้คนขายร่วมมือกันขึ้นราคาชุดไทยสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ชุดไทยกลายเป็นสินค้าราคาแพงไปเลยจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของถ้าเขมรอยากใส่ก็ไปตัดเอาเองหรือไม่ก็ต้องจ่ายราคาแพงๆมา ชาวเขมรท่านต่อมาได้บอกว่าวัฒนธรรมของพวกเราสวยงามและมีมานานกว่าพันปีมีหลักฐานที่พิสูจน์ได้จากกำแพงวัดพวกคนไทยพูดมาได้ยังไงว่าพวกเราเป็นคนลอกเลียนแบบ ท่านต่อมานะครับเขมรมีชุดประจำชาติของตัวเองอยู่แล้วแต่พวกคุณเลือกที่จะลืมมันเลือกที่จะทำลายวัฒนธรรมของตัวเองไป ความคิดเห็นต่อมาทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งรัฐบาลและผู้นำมักจะยุยงให้คนเขมรนั้นทะเลาะกับคนไทยอยู่เสมอพวกเขาทำเพราะแค่หวังคะแนนเสียง ชาวเขมรท่านต่อมาได้บอกว่าชุดสยามถูกห้ามนำเข้ามาในประเทศกัมพูชามานานแล้วและทุกวันนี้ที่ใส่กันอยู่ก็คือชุดของพวกเราประเทศของเราไม่มีชุดของสยาม ความคิดเห็นต่อมาเขมรคงอยากมีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองแต่ว่าไม่มีปัญญาที่จะคิดสร้างมันขึ้นมาเลยเลือกที่จะเคลมเอาวัฒนธรรมของไทยเลยง่ายกว่า ท่านต่อมาเป็นคนไทยนะครับ ในปัจจุบันชุดแต่งงานแบบไทยนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามแต่อย่างไรก็ตามทุกร้านต่างก็นำเข้าชุดมาจากประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ต้องประกาศให้ทุกคนรู้ว่านี่คือชุดของประเทศกัมพูชา ชาวเขมรท่านต่อมาได้บอกว่าเขมรมีชุดพื้นเมืองหลายประเภทที่จะแยกกันใส่ตามงานพิธีต่างๆซึ่งคนไทยอาจจะเคยได้เห็นเพียงแค่บางชุดของเราเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมาเขมรอิจฉาประเทศไทยเพราะประเทศไทยนั้นดีกว่าทุกอย่างส่วนที่โด่งดังที่สุดของเขมรก็น่าจะเป็นโจรและขอทานทั่วโลกก็รับรู้ถึงสิ่งนี้ ท่านต่อมานะครับคนไทยทุกคนจำไว้ต่อให้เรามีหลักฐานความจริงอ้างอิงเป็นสิบฉบับเราก็ไม่สามารถคุยด้วยหลักการและเหตุผลกับเผ่าพันธุ์เขมรได้เพราะพวกเขาไม่ได้เถียงด้วยหลักการและเหตุผลแต่พวกเขาเถียงเพื่อแค่ต้องการจะเอาชนะเท่านั้นเหมือนกับเด็กเล็กที่กำลังดูการ์ตูนแล้วเชื่อว่าตัวการ์ตูนในเรื่องนั้นมีอยู่จริงพอเราอธิบายว่ามันไม่มีเด็กก็ยังจะเถียงขาดใจว่ามันมีจริงๆเขมรก็เหมือนกับเด็กประเภทนี้แหละอยากจะเอาชนะเพียงอย่างเดียวโดยที่ไม่สนว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไร และความคิดเห็นท่านสุดท้ายเป็นของชาวกัมพูชานะครับโดยเขาได้บอกว่าบางคนไปโต้เถียงกับคนไทยโดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยแบบนี้จะไปเถียงชนะได้ยังไงกัมพูชาใช้วัฒนธรรมของประเทศอื่นไปทั่วการร่ายรำของเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศไทยในเอกสารบันทึกก็มีบอกอยู่ว่ามีครูจากสยามมาสอนการร่ายรำให้เขมรทำไมพวกคุณถึงไม่รู้จักยอมรับว่าอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากประเทศไทยนั้นมีอยู่จริงไปว่าเขาโกงว่าเขาเป็นโจรถ้าไปว่าเขาแบบนั้นแล้วไปใช้ตามเขาทำไมไม่รู้จักตัวเองแต่อยากจะไปโต้เถียงกับเขาทั้งๆที่ใช้สินค้าของเขาชุดก็ของเขาและทั้งประเทศก็ยอมรับวัฒนธรรมของพวกเขาแล้วรู้ไหมว่าทำไมพวกเขาถึงเถียงเราได้ทุกอย่างนั่นเพราะพวกเขารู้ว่าทุกอย่างมันมาจากประเทศของพวกเขาไง ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับถึงแม้ว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะรู้อยู่แล้วว่าชุดไหนเป็นของใครหรือวัฒนธรรมไหนเป็นของใครแต่เราก็จะประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาดเพราะว่าในทุกวันนี้มี fake news หรือรูปตัดต่อใหม่ๆออกมาอยู่ตลอดเวลาชาวต่างชาติรุ่นใหม่ที่ไม่เคยพบเห็นวัฒนธรรมไทยอาจจะเข้าใจว่าเราไปลอกเลียนแบบมาจากเขมรก็ได้เพราะฉะนั้นการที่คนไทยออกมาตอบโต้และไม่ปล่อยให้เขมรออกมาปล่อย fake news อยู่ฝ่ายเดียวนั้นผมว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วทั้งนี้ต้องขอขอบคุณพลังโซเชียลไทยทุกคนที่ยังคอยช่วยปกป้องประเทศกันแบบนี้และก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมนะครับรณรงค์เจอแจ้งจับต่างด้าวเขมรทั่วประเทศหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหรือสายด่วนกรมจัดหางานหนึ่งหกเก้าสี่และสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ